กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำโดยพลโทจตุรภัทร วงศ์ศรีเผือก เสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมคณะ ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชน ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ภายใต้การรณรงค์ ขับขี่ปลอดภัย ลดความเร็ว ลดอุบัติเหตุ เพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมมอบน้ำดื่ม น้ำผลไม้ ผ้าเย็น ขนมขบเคี้ยว และเครื่องดื่มชูกำลัง ให้แก่จุดบริการประชาชน และจุดตรวจสามแยกทองผาภูมิ โดยมีพันเอกจีรศักดิ์ เขียวศรี ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 และส่วนราชการในพื้นที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และกำลังพลหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมให้การต้อนรับ ณ จุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี